สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับครูเดือนอีกแล้วนะคะ ครูเดือนก็จะมาสอนวิทยาศาสตร์ ในหัวข้อดินในท้องถิ่นของเราเช่นเคยนะคะ แต่วันนี้จะเป็นแยกเป็นหัวข้อย่อยคือ ลักษณะทางกายภาพของดิน ซึ่งลักษณะทางกายภาพของดินนั้นจะมีลักษณะอย่างไร เราเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เมื่อพูดถึงลักษณะทางกายภาพของดินนะคะ ลักษณะทางกายภาพของดินเป็นยังไง เด็กๆสามารถสังเกตได้จากการที่เรามองเห็นดินในแต่บริเวณของโรงเรียน บริเวณบ้าน บริเวณสถานที่ท่องเที่ยวที่นักเรียนไปเที่ยว ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าดินเนี่ยมันจะมี สีหรือมีลักษณะที่ต่างกัน หรือ เหมือนกัน จะดูที่จากลักษณะเนื้อดิน สีของดิน และปัจจัยอื่นที่ทำให้เกิดดินเนี่ยคือต้นกำเนิดของดินนะคะ ซึ่งลักษณะทางกายภาพของดินเนี่ยเราก็จะสังเกตได้จากการอุ้มน้ำ เนื้อดิน สีของดินนะคะ การจับตัวของดินเป็นต้น ซึ่งในวันนี้ครูก็จะมายกหัวข้อ เรื่องการอุ้มน้ำของดินนะคะ เมื่อพูดถึง การอุ้มน้ำของดินนะคะ การอุ้มน้ำของดินหมายถึงความสามารถในการกักเก็บน้ำของดิน ดินบางแห่งกักเก็บน้ำได้ดี หรือเรียกว่าดินอุ้มน้ำ แต่ดินบางแห่งกักเก็บน้ำได้ไม่ดี หรือเรียกอีกอย่างว่าดินไม่อุ้มน้ำ ซึ่งการอุ้มน้ำของดินนั้น ดินที่มีช่องว่างระหว่างเม็ดดินกว้างทำให้ดินเนี่ยอุ้มน้ำได้ไม่ดี แต่ถ้าดินที่มีช่องว่างระหว่างเม็ดดินแคบเนี่ยทำให้ดินอุ้มน้ำได้ดี ซึ่งครูเดือนก็จะมีคลิปมาให้เด็กๆได้รับชมด้วยนะคะ ดูได้จากคลิปเลยจ้า
เดี๋ยวต้องหัน ทางตัวเลขให้ดูนะคะ3อย่างแล้วนะคะหลังจากนั้นทำไง ใส่ดินได้ยัง ใส่ดินได้ยังคะนักเรียนปลายทางมองนะคะปลายทางดูนะด้วยนะคะใส่ดินชนิดที่1นะคะเอากี่ช้อนดีเนาะเอาสัก2ช้อนแล้วกันค่ะ ใส่ดินชนิดที่1 2ช้อนนะคะจริงๆแล้วอยากใส่เยอะกว่านี้แต่ว่าเวลาที่เราใช้ในการทดลองนั้นค่อนข้างจะมีจำกัดนะคะคุณครูขอใส่นิดเดียวแล้วกัน2ช้อนค่ะดินชนิดที่1ดินชนิดที่2ค่ะ ดินชนิดที่2ใส่ลงไป นะดินอะไรดินอะไรลูก เป็นดินขุยมะพร้าวค่ะ ที่เราใช้ในการเพาะปลูกนะคะดินชนิดที่2ใส่ลงไป นะคะและดินชนิดที่3ดินชนิดที่3ค่ะ ปึ๊บ ใส่ลงไปแล้วนะปลายทางมองนะคะเราจะเปรียบเทียบการ ไหลผ่านของน้ำนะคะการไหลผ่านน้ำ การไหลของน้ำผ่านดินนะคะผ่านดินทั้ง3ชนิดนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูขอ อีกสักนิดนึงนะคะเนื่องจากว่ามีดินหกลงไปในบีกเกอร์คุณครูขอเทนิดนึงนะคะ ขอเทหน่อยนึง นะคะอันนี้มีไหมอันนี้ก็มีเหมือนกันค่ะ นิดเดียวนิดเดียว และอันนี้ค่ะมีนิดเดียวอีก อ้าวใส่ผิดแก้ว3บีกเกอร์ หลังจากนั้นให้ทำยังไงต่อนะ ให้ทำไงต่อคะ เขาบอกว่าให้เทน้ำนะคะเทน้ำเพื่อที่จะให้น้ำนั้นไหลผ่านดินลงไปนะคะไหลผ่านดินลงไปแล้วสังเกตน้ำที่ไหลออกมาค่ะสังเกตน้ำที่ไหลออกมานะคะรู้สึกแก้วนี้จะมี ดินออกอีกแล้ว นะคะคุณครูขอเติมแก้วนี้นิดนึงนะลูกนะเนื่องจากว่ามัน ลงไปข้างล่างเยอะขอเติมอีกนิดเดียวโอเคค่ะ ได้3ชนิดแล้ว เทน้ำค่ะ แล้วน้ำที่เททำไงดี เราจะต้องมาวัดค่ะ ว่าน้ำที่เทนั้นจะต้องมีปริมาณที่ เท่ากัน ต้องเป็นปริมาณที่เท่ากันค่ะ เพราะว่าเราอยากรู้ว่า น้ำที่ไหลผ่านดินนั้นนะคะจะมีปริมาณเท่าเดิมหรือไม่นะคะอ้าวดูนะ จะใช้น้ำไม่เยอะเพราะว่าเรามีเวลาจำกัดเนาะ อ้าวน้ำเท่าไหร่แล้ว20ไหมคะ20คุณครูเอา20พอเนาะ20ไหม20นะคะ แก้วนี้ค่ะบิ๊กเกอร์นี้ เกินหรือเปล่าไม่รู้เกินไหม โอ้นักเรียนบอกเกินต้องขออนุญาตเทนะคะเทไปที่บิ๊กเกอร์นี้ค่ะ พอได้ไหมได้ยัง อู้30อยู่เลยลูก20หรือยัง ฮะ20ยังคะ เอาเกินหน่อยนึงเพื่อนบอกเกินหน่อยนึงคุณครูต้องให้เท่ากันนะคะต้องให้เท่ากันค่ะ เป็นการ ควบคุมตัวแปรนะคะเขาเรียกว่าเป็นการควบคุมตัวแปร อ้าว20นะคะ20หรือยัง สรุปแล้วน้ำ3บีกเกอร์เท่ากันไหม เท่ากันมีปริมาณ20มิลลิลิตรค่ะหน่วยเป็นมิลลิลิตรนะคะน้ำทั้ง20มิลลิลิตรนี้นะคะถ้าไหลผ่านดินดินของเราแห้งหรือเปียก น้ำไหลผ่านดินดินของเราเปียกค่ะแต่ตอนนี้ดินแห้งหรือดินเปียก แห้ง นะคะตอนนี้น้ำของเรามีปริมาณอยู่ที่20มิลลิลิตรนะคะเราจะมาดูกันค่ะว่าน้ำนั้นจะไหลผ่านดินนะคะแล้วน้ำยังจะมีปริมาณ20มิลลิลิตรอยู่หรือไม่มาดูพร้อมๆกันขอเลขที่3 13และ23ค่ะ เลขที่3เลขที่13และ23ค่ะเชิญเดี๋ยวเรามาช่วยกันรินสักนิดนึงลุกมาเลยค่ะด้วยความรวดเร็วนะคะ ด้วยความรวดเร็ว หยิบไปคนละ1บีกเกอร์นะคะคุณครูขอห่างๆหน่อยนะห่างนิดนึงปึ๊บ เดี๋ยวเราจะรินมาพร้อมกันหยิบคนละ1บีกเกอร์อย่าเพิ่งเทนะคะลูกนะอย่าเพิ่งเท อย่าเพิ่งเทเอาหยิบค่ะหยิบค่ะเอาโดมหยิบเร็วเททางไหนลูกเวลาเทเททางไหนเททางปากนะ ปากบีกเกอร์นะโอเคหยิบค่ะ อย่าเพิ่งเทตั้งท่าก่อนตั้งท่าก่อนหันปากมาก่อนหันปากบีกเกอร์เตรียมนะคะนักเรียนมองนะคะว่าน้ำไหลผ่านดินตอนนี้เรามีน้ำอยู่บีกเกอร์ละ20 ลูกบาศก์มิลลิลิตรค่ะพอเทน้ำผ่านดินแล้วเรามาดูกันว่าน้ำยังเหลือ20อยู่หรือไม่นะคะอ้าวเทลงไป เทเลยรินลงไปปัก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  ลงไปเลยลูกลงไปเลยโจ๊กเลยทีเดียวค่ะ ปึ๊บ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  สังเกตอ้าวไปนั่งที่เลย สังเกตค่ะ สังเกตค่ะ เป็นไงลูก คะ อันนี้ไม่ไหลเหรอ ไหลไหม ไม่ไหล ดูนะดูนะ มันเป็นยังไงลูก เป็นยังไงคะ อันไหนไม่ไหล อ้าวลืมเจาะรูหรือเปล่า ลืมหรือเปล่าคะไม่ลืมค่ะไม่ลืมไม่ลืม ไม่ลืม อันนี้เป็นบีกเกอร์ที่2นะคะบีกเกอร์ที่2อันนี้บีกเกอร์ที่1ค่ะหมดหรือยัง หมดหรือยัง หมดแล้วบีกเกอร์ที่2ไหลหมดหรือยัง ฮะ หยดหมดแล้วอ่ะแต่บีกเกอร์ที่1เป็นยังไง โอ้ยังไม่หยดเลย เดี๋ยวหมุนหมุนหมุนมาทางนี้ให้นักเรียนเห็นชัดๆนะคะ เห็นชัดๆชัดปะ ไหลไหมหยดไหม หยดไหม ไม่ยังไม่หยดค่ะนะคะ ไหลช้ามากนะคะแต่ อันนี้ไหลผ่านมาแล้ว ไหลผ่านออกมาแล้ว นะคะบีกเกอร์ที่1 2 และ 3 จะสังเกตเห็นว่าน้ำที่ไหลออกมามีปริมาณเท่ากันไหมคะ ไม่เท่าอันนี้บีกเกอร์ที่1ค่ะเห็นไหมลูก ดูซิน้ำไหลออกมาได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่เมื่อสักครู่เราใส่ไปเท่าไหร่นะ20ตอนนี้เหลือถึง20ไหม ไม่ถึงอ้าวน้ำหายไปไหนคะ น้ำหายไปไหน ใครเก็บไป ดินอุ้มไปค่ะนะคะตอนนี้ดินอุ้มน้ำไว้ส่วนหนึ่งทำให้ปริมาณน้ำที่เรา เทลงไปเราใส่ลงไปนั้นหายไปนิดนึงค่ะนะคะนี่คือดินชนิดที่1นะคะไปดูดินชนิดที่2สิคะ ดินชนิดที่2มีน้ำไหม มีไม่มี มีค่ะมีเยอะไหม ไม่เยอะเทียบกับชนิดที่1อันไหนเยอะ1เยอะกว่าใช่ไหมคะนี่คือดินต่างชนิดกันค่ะแน่นอนการอุ้มน้ำแตกต่างกันแสดงว่าใครอุ้มน้ำได้ดีที่สุด เปรียบเทียบกัน2ชนิดค่ะ1หรือ2อุ้มน้ำได้ดีที่สุดคือดินชนิดที่2เขาอุ้มไปเยอะกว่าไงลูก มันหายไปเยอะแสดงว่ามันอยู่ในดินเยอะค่ะน้ำอยู่ในดินเยอะก็เลยเหลือออกมาให้เราเห็นแค่เนี้ย แค่10เองแค่10มิลลิลิตรเอง แต่เปรียบเทียบกับดินชนิดที่2เปรียบเทียบกับดินชนิดที่1นะคะ เห็นไหมคะว่าน้ำมีปริมาณเยอะกว่าแสดงว่าดินอุ้มน้ำได้น้อย ดินอุ้มน้ำได้น้อยค่ะดินชนิดที่1อุ้มน้ำได้น้อยดินชนิดที่2อุ้มน้ำได้เยอะแล้วดินชนิดที่3เราจะไหลลงไหมเนี่ยวันเนี้ย จะไหลลงได้ไหมคะ เริ่มหยดแล้วค่ะเริ่มหยดแล้ว ดูสิกว่าจะได้ นักเรียนคิดว่าดินชนิดที่3อุ้มน้ำได้ดีไหม ดีหรือไม่ดี ดีสิคะป่านนี้ยังไม่ไหลลงมาเลย เขาอุ้มไว้เยอะมาก นะคะถ้าดินอุ้มน้ำไว้เยอะนักเรียนทำความเข้าใจนะถ้าดินอุ้มน้ำไว้เยอะแสดงว่าน้ำที่ไหลผ่านออกมานั้นจะมีน้อยเพราะดินเขาอุ้มไว้เยอะไงลูก นึกออกไหม ถ้าดินอุ้มไว้เยอะน้ำที่ไหลออกมานั้นจะมีน้อยถ้าดินอุ้มไว้น้อยน้ำที่ไหลออกมานั้นจะมีปริมาณที่ เป็นไงคะ เยอะมากนั่นเองงงไหมคะ งงไม่งงคอยสังเกตดูดีๆนะคะหยดหรือยังหยดหรือยังอ้าวหยดแล้วคุณครูเจาะรูในปริมาณที่มีความเท่ากันนะคะขนาดของรูก็เท่ากันค่ะ หยดหรือยังเริ่มหยดมาบ้างแล้ว เริ่มหยดบ้างแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เราสรุปผลเลยได้ไหม เราสรุปเลยได้ไหมคะ อุ้มน้ำได้ดีที่สุดคือดินชนิดที่3เก่งมากลูกรองลงมาคือ2รองลงมาคือ1ค่ะนะคะอ้าวเดี๋ยวเราไป
เมื่อนักเรียนดูการทดลองเสร็จแล้วนะคะ จะสามารถสังเกตลักษณะเนื้อดินและการจับตัวของดินได้ดังนี้นะคะ ครูเดือนจะสรุปให้คร่าวๆนะคะ จากการที่ดูคือย่อยออกมาอีกก็คือ ดินร่วน เนื้อดินเนี่ยจะละเอียดกว่าดินทราย เป็นนิดดิน มีขนาดเล็ก มีช่องว่างระหว่างดินน้อย จับตัวเป็นก้อนแต่ไม่แน่นมากนะคะ ก็สามารถอุ้มน้ำได้ปานกลาง น้ำซึมผ่านได้ง่ายนะคะ อันนี้คือลักษณะของดินร่วน ต่อไปจะเป็นลักษณะของดินเหนียวนะคะ เนื้อดินละเอียดเม็ดเล็ก มีขนาดเล็กมาก มีช่องว่างระหว่างดินน้อย จับตัวเป็นก้อนได้ดี อุ้มน้ำได้ดี น้ำซึมผ่านได้ยากนะคะ อันนี้คือลักษณะของดินเหนียว ต่อไปลักษณะของดินทราย เนื้อดินทราย เป็นเนื้อดินหยาบ เม็ดดินมีขนาดใหญ่ มีช่องว่างระหว่างดินมาก ไม่จับตัวเป็นก้อน ซึ่งแทบไม่อุ้มน้ำ น้ำซึมผ่านได้ง่ายมาก อันนี้คือลักษณะของดินทั้ง3ชนิดนะคะ เมื่อจบการทดลองนี้แล้วครูเดือนจะมีใบงานแนบให้นะคะ ขอให้ผู้ปกครองช่วยกันดูและก็ แนะนำบุตรหลานในการทำบททดสอบด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ